แล้วเวลาใส่ตัวอ่อนเราต้องนอน เราเน้นนอนมากๆ คือเน้นนอนสักประมาณ 7 วัน แต่คำว่านอนนี่แม่ไม่ต้องนอนติดเตียงขึงพืช ให้แม่จำ concept อะคือนอนเยอะๆ concept แค่คำว่านอนเยอะๆนะคะ แล้วก็จะพลิกจะตะแคงนอนตะแคงนอนอะไรได้อย่าตีลังกาพอ แล้วพอเวลาแม่จะลุกขึ้นอะแม่อย่าลุกขึ้นแบบเด้งสปริงแบบเนี้ยที่แบบตื่นมาแล้วก็เด้งสปริงแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเวลาเราลุกอะค่ะ เราให้ใช้วิธีการเอียงตัว แล้วเราใช้ศอกเนี่ยค้ำยัน แล้วก็ลุก การเกร็งมันจะไปอยู่ตรงสันข้าง เวลาเราท้องอ่อนๆเราก็ต้องทำแบบนี้ การเกร็งมันจะอยู่ที่สันข้าง ไม่ใช่ว่านอนอยู่แบบนี้แล้วพอจะตื่นแล้วก็ เด้งมาเหมือนซิทอัพอย่างเงี้ยไม่ได้ ไม่ได้แบบนั้นนะคือหลังใส่ตัวอ่อนแบบนั้นไม่ได้ นอนท่าที่ไม่เกร็งหน้าท้อง แล้วก็ไม่นอนคว่ำนอนหงายนอนตะแคงอะไรพวกนี้ค่ะ เวลาจะลุกขึ้นก็เอาศอกค้ำยันอย่างเงี้ยนะคะ ถามว่าเดินได้ไหมเอาหมอนชันหลังนั่งดูซีรีส์ได้ไหมได้แม่ เอาหมอนชันหลังเนี่ยแหละดี แล้วก็นั่งดูซีรีส์ไปเลย วนไปซีรีส์ที่เลือกคือซีรีส์อะไร ไม่ฆาตกรรม ไม่เครียด ไม่หัวเราะจนกระทั่งแบบพุ่งอ่ะ หัวเราะพุ่งหน้าท้องก็เกร็งนะ พวกข่าวต่างๆบางทีมันก็เป็นความเครียดแฝงนะ แต่รู้ว่าสนุกข่าวดูสนุกดูข่าวมันดูซีรีส์เลยบางทีดูโหนกระแสใช่ไหมอาจจะเลิกดูไปก่อนอะไรก่อนมันไงใช่ไหมมันดูเหมือนกับว่ากำลังสืบอะไรอยู่แล้วมันเหมือนดูซีรีส์แต่จริงๆมีความเครียดแฝงนะอันนั้นอาจจะงดเรื่องของการเสพข่าวอะไรอย่างนี้ไปก่อนนะคะ